มาแล้วนะคะ ดาราสาวที่พร้อมเปิดใจนะคะ เพราะว่าคุณกันจอมพลังกับพี่หนุ่มเนี่ยกรรชัยเนี่ยบอกว่าจะมีเรื่องแบบ big surprise นะคะ ก็คือคุณคะน้านะคะอ่ะฟังไปทีละ ท่วงทีละทำนองนะคะ ต้องระวังเรื่องคำพูดนิดนึงนะคะ คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยก็คบหากับผู้ชายหนึ่งคนนะคะ ก็ผู้ชายเนี่ยทักมาก็เปิดใจอะเพราะว่าผู้ชายก็ดูแบบโปรไฟล์ดีนะคะ ดูแบบเป็นคนดีทำดีนะคะ ก็มีความสนิทผู้ชายเนี่ยอ้างว่าฟังนะคะฟังนะ ผู้ชายอ้างว่ามีความสนิทสนมกับคนใหญ่คนโต ระดับใหญ่มากๆของประเทศ ใส่ชุดขาวข้าราชการ ต่างๆ มีรถนำขบวน หมายความว่าใหญ่ใหญ่แบบใหญ่เกินรัฐมนตรีเกินนายกไปอะรู้กันเนาะ มีรถใช้นำทหารยศใหญ่มากๆนะคะ เขาบอกอย่างนี้นะคะว่าผู้ชายเนี่ยสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เขาเรียกว่า อ้างผู้ชายนะคะ อ้างว่าสนิทสนมกับคนใหญ่คนโตในระดับสูง ก็ทำการคบกันมาเนี่ยก็ดีมาตลอดนะคะ จนช่วงหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าน้องเนี่ยมีเส้นเงิน ผู้ชายคนนี้บอกว่าน้องคะน้าเนี่ยมีเส้นเงินสีดำสีเทาที่เหมือนไปพัวพันกัน ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะจัดการให้ บอกว่าจะมีคนช่วยเหลือนะคะ แต่เขาบอกว่าคนที่ช่วยเหลือน้องคะน้าเนี่ยฟังให้ดีนะหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีคือใหญ่มาก อันนี้คือข้ออ้างของเขานะคะ ข้ออ้างนะคะ ย้ำว่าข้ออ้างนะคะ สองคือแบบ พ่วงไปถึงผู้บัญชาการไซเบอร์ต่างๆ อันนี้ก็คือข้ออ้างเหมือนกันที่ผู้ชายคนนี้อ้างว่า จะช่วยเรื่องของเส้นเงินสีเทาสีดำที่น้องคะน้าไปผัวพัน อันนี้เขาอ้างนะคะ มีแชทพูดคุยกับคนในวังนะคะ อันนี้คือการอ้างเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดที่พูดมาผู้ชายคนนี้อ้างนะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไปตรวจสอบแล้วว่าน้องกับแฟนเก่าเนี่ยมีเส้นเงินที่ไม่ปกติ เขาจึงช่วยนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอช่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยต้องจ่ายค่าไวน์หน่อยให้กับผู้ใหญ่นะคะ ตอนแรกบอกว่าคุณกันบอกว่า 80,000 แต่น้องคะน้าพูดว่า 90,000 ก็จ่ายไปนะคะ เรื่องทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นไวมาก 1 เดือนกว่าๆเนี่ยคือเกิดขึ้นไวมากทุกอย่างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้ขอแต่งงาน กับน้องนะคะพอขอแต่งงานเสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้หญิงไม่ขัดหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมไม่ขัด เพราะเขาอ้างว่านะคะ แล้วเขามีแบบว่าเหมือนเอกสารนู่นนี่นั่นไม่รู้ว่าทำปลอมมา ปลอมแน่นอน คิดว่าปลอมไม่รู้นะ ขอสมรสพระราชทานแล้ว ผู้หญิงก็เลยไม่กล้าขัด พอไม่กล้าขัดเสร็จปุ๊บ ทำไงอ่ะก็ต้องดำเนินการต่อไปใช่ไหมทีเนี้ยผู้หญิงเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงใช่ไหมเขาก็ประกาศแต่งงานแต่งงานเสร็จปุ๊บ มีคนเนี่ยทักมาหาน้องนะคะเป็นผู้หวังดี บอกว่าผู้ชายคนนี้มีโลก2ใบนะคะน้องก็ แบบเฮ้ยตกใจก็เลยแบบว่า จะขอหยุดความสัมพันธ์ลง ตอนที่จะแต่งงานนะคะที่เขาบอกประเด็นเรื่องทองเนี่ยก็คือ มีการเอาทองเนี่ยมาให้50 บาทแต่พอหยิบออกมาปุ๊บเนี่ยทองมันลอก ก็กำลังจะส่งตรวจสอบรวมถึงเพชรด้วยนะคะที่ให้มา ไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนนะคะทีนี้เนี่ย น้องก็เลย อยากจะหยุดความสัมพันธ์แล้วก็มาบอกกับคุณกันจอมพลังให้ช่วยนะคะแล้วก็เรื่องนี้นะคะก็คือ คุณกันกับน้องเนี่ยก็บอกว่าคือตอนนี้คุณกันน่ะกลัวความปลอดภัยของน้องนะคะกลัวเรื่องต่างๆที่เขาอ้างนะคะไม่รู้ว่ามันจริงแท้แค่ไหนแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยตอนนี้มาเป็นอันดับหนึ่งนะคะก็เลยวันนี้ก็เลยเปิดหน้าสู้เพราะว่ามันน่ากลัวจริงๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามีคนอื่นๆอีกที่ถูกอ้างหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ที่สูงมากสูงมาก สูงมากๆเลย มันเป็นเรื่องแบบใหญ่โตมากแล้วก็มีคนโดนหลอกหรือโดนอะไรเยอะซึ่งคุณกันอ้างว่าผู้ชายคนนี้ อาจจะเป็นมิจฉา แน่นอนหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามต่อวันนี้เกือบทั้งวันนะคะน่าจะอยู่ในข่าวเที่ยงน่าจะมีแชทอะไรอีกเยอะแยะรวมถึงเรื่องของโหนกระแส หรือต่างๆนานานะคะอยากให้ติดตามแล้วก็จับ อยากให้ติดตามเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอาจจะมีติดขัดกระบุกกระบักมั่งนะคะเพราะว่าจบปุ๊บก็มาเลยแต่หลักๆก็คือสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาจีบน้องจีบเสร็จปุ๊บก็คืออ้างโปรไฟล์ดีอ้างรู้จักคนนู้นคนนี้อ้างรู้จักคนที่สูงมากๆเลยนะคะแล้วก็มาหลอกมาบอกน้องว่า ตัวเองเนี่ยมีเส้นเงินนะจากแฟนเก่านู่นนี่นั่น เป็นเส้นเงินสีขาวสีดำอะไรก็ว่าไอ้สีดำสีเทาก็ว่ากันไปเดี๋ยวจะจัดการวิ่งเต้นให้วิ่งเต้นก็คือเป็นผู้ใหญ่บิ๊กบึ้มระดับประเทศทั้งนั้นตั้งแต่นายกรัฐมนตรีนู่นนี่นะเขาช่วยน้องอยู่อะไรอย่างนี้จนกระทั่งนั่นแหละก็คือต้องจ่ายค่าวาย 90,000 แล้วก็ผู้หญิงก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่และนู่นนี่นั่นจนไปถึงเรื่องของทองปลอมเพชรปลอมนะคะแล้วก็มีคนมาบอกว่าเป็นมือที่3แล้วก็อาจจะโดนแบบนี้มาหลายคนติดตามต่อค่ะว่าผู้ชายคนนี้มิจฉาชีพของจริงไหม ทั้งหมดที่พูดมา เป็นคำอ้างของผู้ชายคนนี้ ยังไม่มีมูลความจริงใดๆที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้ย้ำทั้งหมดที่พูดมาเป็นเรื่องที่เขา อ้างเท่านั้น ค่ะ